ภารกิจตามล่าหาสัญลักษณ์ลิเวอร์เบิร์ดของทั้งสองทีมยังคงดำเนินต่อไปเร็วช้ากว่ากันเพียงแค่หายใจรดต้นคอเท่านั้นเองครับ
อ่า
มาลุ้นกันนะครับว่าคุณปีเตอร์จะเจอนกเจอเป็ดหรือจะเจอตัวอะไรกันแน่
Cheers นี่ไง Liver Bird สามตัวด้วย แถมให้ได้ไหมอย่างเงี้ย โอเค
เห็นนกไหม นี่แหละ
พอเห็นลองอีกมุมหนึ่งด้วย
ส่งมาแล้วสองลูก
Liver Bird
My God
อันนี้เราไม่ได้ acting นะเราอยากจะบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ คือเมืองลิเวอร์พูลสวยมากอ่ะคืออยากจะถ่ายรูปตรงนี้เลยอยากบอก
อ๋อ เหรอ <laughs> พี่อยากได้กาแฟอุ่นๆสักแก้ว
อ๋อเหรอ
แต่ผมว่าหนาวๆอย่างเงี้ยเป็นกาแฟร้อนๆจะดีกว่านะคร
ตรงัไหนที่มีสัญลักษณ์ลิเวอร์พูลอีกเหรอ
บอุ้ย
เฮ้ยนี่นี่ไงพี่บีม ใช่อันนี้แหละ City of Liverpool Everton นี่ไง เนี่ยข้ามไปมากอกแบบที่พี่บีมบอกเลย
แหมดีใจจนยืนไม่ติดพื้นเลยนะครับเนี่ย
เป็นตราครับตามหาตราสัญลักษณ์ที่ใช้ในสถานที่นั้นๆนะครับ เป็นตราสัญลักษณ์ที่ใช้กับสถานที่นั้นๆนะครับ
แสดงว่านี่ไม่ใช่อ่ะ โอ้ย
อ่ะงั้นเราเดินตามหาต่อ
ไอ้บ้าไอ้เบือก ก็บอกให้พาไป Oxford Street แล้วพามาลงตรงไหนเนี่ยพี่รุ่นส่งมาบอกว่าไอ้ตราสัญลักษณ์นี่มันเป็นตราที่ใช้กับสถานที่นั้นๆคือหมายถึงสถานที่แต่ว่าป้ายเมื่อกี้มันเป็นมันป้ายถนนซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ
ไอ้ยะพลาดไปสองที่ติดติดกันดูท่าทีมนี้จะตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่ซะแล้วครับเดินวนเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอสัญลักษณ์ที่ใช่สักกาทีก็คงต้องเดินกันต่อละครับงานนี้สงสัยจะได้คะแนนสงสารเป็นคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมเยอะแน่ๆ
Uh, the newspaper might. Uh, the Liverpool Echo.
Liverpool Echo?
Echo, yeah, it might be, but I'm not sure.
As in, all right, thanks a lot.
เออข้ามไปไปยังไงอ่ะพี่ปีเตอร์
What, do you know where it is?
I don't know where it is, but there'll be local around the city.
We'll grab a cab.
อ๋อโอเค
All right, thanks a million.
Thank you very much โอเคได้แล้วได้แล้ว
อ่ะโอเคเมื่อกี้เขาบอกว่ามันมีหนังสือพิมพ์มาหนึ่งชื่อ Liverpool Echo เอ่อน่าจะมีที่นี่แน่ๆ
โอเค
โอเค
ฉันรู้บอกแท็กซี่ให้
โอเคงั้นไปต่อเลย อันนี้น่าจะได้นะ
เหลืออีกเพียงที่เดียวนะครับสำหรับทีมคุณปีเตอร์และคุณแอร์งานนี้ไม่ยากแล้วนะครับขอแค่อย่าเจอแท็กซี่พาหลงเหมือนกับทีมคุณบีมคุณก้อยก็พอแล้ว
Liverpool Echo.
อันนี้ไม่ได้ทับถมนะพูดให้ฟังเฉยๆ
The Liverpool Echo uh, newspaper? Yeah.
คือ เฮ้ยพี่พิมพ์นี่ไง อันนี้คือใช้กับสถานที่นี้เลยคือ University of Liverpool
โอเคเดี๋ยว ก่อนจะถ่ายเขามีส่ง
อ๋อ
ข้อความ
เขาส่งว่าอะไรคะ
อ้าวถึงไหนกันแล้วครับ แน่ใจเปล่าว่ามาถูกที่ เดี๋ยวตามอีกทีไม่ทันนะ
อุ้ย แต่
<laughs> แน่ใจอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่พี่ตุ้ยชอบขู่อ่ะ
เดี๋ยวตาย
มาถูกที่
แน่ใจว่ามาถูกที่หรือเปล่าเดี๋ยวจะตามทีมอื่นไม่ทันนะฮะ เราก็ไม่รู้แต่เราส่งอันนี้ไปละ
ไม่มีอะไรจะต้องเสียอีกแล้วครับคุณบีมส่งส่งไปเถอะเดี๋ยวก็ต้องถูก
มันต้อง
เราคิดว่า
สักที่แล้วนะ
ใช่ต้องใช่แน่ๆ
มันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้ตุ้ยแก้
เย้
เย้ ท่านี้มาแล้ว
แต่คุณจะทำท่านี้
ใช่เห็นกระต่ายท่านี้เราดีใจเรารู้แล้วว่าถูกต้อง
แล้วก็ annex
Annex จ้ะ
มาแล้วมีส่งรูปจูบเลยแล้วก็ annex
นี่จุ่ม
เออแสดงว่าไอ้สองอันแรกเนี่ย สองอันแรกเนี่ยมันต้อง
แอนฟิลด์กับ
มันต้องใช่แน่ๆแอนฟิลด์กับไอ้ ลิเวอร์พูล University เพราะฉะนั้นเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยถ้าเราเป๊ะนะคือเราชนะเอออันนี้แหละ
University of Liverpool โอเค
สามสถานที่แล้วก็ต้องรอปริศนาต่อไป
โอ้ยเย็นมาก
Annex ก็คือ
ก็คือไอ้หนังสือพิมพ์นี้ไงเราต้องไปที่หนังสือพิมพ์ Echo พี่ว่านะ
ข้อ
ขึ้นแท็กซี่
แล้วถามง่ายสุด
ถามแท็กซี่จบ
จริงแท็กซี่อยู่ไหน
แม่ทีมนี้นี่หาอะไรก็ไม่ค่อยจะเจอแม้แต่รถแท็กซี่ก็ตามเถอะนะครับว่าแต่ว่าก็ถ่ายกับหนังสือพิมพ์ลิเวอร์พูลเอ็กโคไปแล้วทำไมจะต้องไปให้ถึงที่อีกล่ะครับเนี่ย
ตอนก่อนหน้านี้เราถ่ายรูปกับหนังสือพิมพ์
ค่ะ Echo
Echo ไปนะครับผมก็มีรูปเป็นตาสัญลักษณ์รูปหงส์เหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าพี่ตุ้ยบอกว่า ถ่ายกับหนังสือพิมพ์เขาไม่ยอมรับครับเราต้องไปที่สถานที่จริง
เราต้องถ่ายที่สถานที่นั้น
จริงๆแล้วคือรูปหงส์เนี่ยนะฮะมันมีอยู่แทบทั่วทั้งเมืองเลย
ทั่วทุกที่เพราะมันเป็นสัญลักษณ์อะ
ผมว่าถ้าเผื่อเดินผ่าน มันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไงถูกไหม่
ของเมืองใช
ก็หงส์นะฮะก็ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่รู้
ใช่
ยากครับ
ยากบอกเลย
พี่ตุ้ย
นี่แหละโอ้ยฝนหยุดแล้ว โอ้
นี่นี่
นี่ใช่ชัวร์
โอ้โหเจอจนได้ครับทีมคุณปีเตอร์กับคุณแอร์ยินดีด้วยนะครับครบสามที่แล้วนะเนี่ย
Okay.
ไอ้ไหน
I'm here, I'm here.
นกไลเวอร์เบิร์ดหรือที่คนไทยนิยมเรียกว่าลิเวอร์เบิร์ดเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลิเวอร์พูลที่มีหลักฐานปรากฏมานานกว่า สี่ร้อย ปีโดยที่ทีมลิเวอร์พูลได้นำมาเป็นสัญลักษณ์บนเสื้อครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ส่วนอีกสององค์กรที่นำสัญลักษณ์นี้มาใช้อย่างเป็นทางการก็คือมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลและหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่มีชื่อว่า Liverpool Echo นี่เองล่ะครับ
ออกตามหาที่ที่มีสัญลักษณ์เช่นเดียวกันกับโลโก้ของทีมเอเวอร์ตัน
โอเค
นี่คือโอเคนี่คือคำถาม
โอเค
Uh, we're looking for for a place that has this logo, the Everton logo, maybe the original tower that this logo was inspired from or something.
You're looking for that
Yeah.
little place. It's in, it's the Everton Brow.
Do you know that? Everton Brow?
Oh, what's it called? Yeah, it's something like Brow, and I think it's in. Um, uh, you might have to Google it.
Right.
Um, I don't really know.
Okay.
That's about, I'm a Man United fan.
Right. Okay. <laughs> All right. Thanks a lot though.
โอเค
บอกว่าเอ่อน่าจะเป็น Everton เอ่อ Brow ซึ่งเอ่อ
โอเค
มันเป็นมันเป็นมันคือเขาเขาไม่ได้เป็นแฟนแบบว่าเอเวอร์ตันแต่เขาเขาคิดว่าถ้าเป็นต้นกำเนิดของเอเวอร์ตันเนี่ยน่าจะต้องที่ Everton Brow น่าจะเป็นตัวตึกหนึ่งเนี่ยที่เป็นเอ่อแรงบันดาลใจทำโลโก้นี้คิดว่าน่าจะใช่
ไปเรียกแท็กซี่ตรงไหนดีพี่นี่นะ
ไปเร็ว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 
อ๋อเราจะมี
พี่ว่านี้ป่ะนี่ไง
ได้เลย
นี่ไง
ถ่ายรูปเลย เดี๋ยวมันมีข้างในที่ไม่หนาวไหมอะ
โอ้ยอย่ามัวแต่เลือกเลยครับคุณก้อย รีบถ่ายรีบส่งนะครับ ตามเขาอยู่แหละรู้ตัวไหมเนี่ย
ส่งไปรอส่งไปรอนะถูกแล้ว เย้ Everton Brown please Everton Brown Brown or something Everton Brown yes
เหมือนโชคชะตาจะเริ่มเข้าข้างทีมคุณปีเตอร์และคุณแอร์แล้วล่ะครับ ฟ้าสว่างทางเปิดแบบนี้ ใครจะเปลี่ยนใจมาเชียร์ทีมนี้ก็รีบส่งแรงใจกันเข้ามาเลยนะครับ